ความเดิมตอนที่แล้ว ผมนั้นได้ถูกส่งมาในสถานที่ที่ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์จากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นนกยักษ์กินคน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่น่าเกรงขาม ไปจนถึงยักษ์ใหญ่เจ้าพิภพ ภารกิจของผมนั้นคือการศึกษาสัตว์ดังกล่าว และก็สร้างที่มั่นเพื่อสำหรับทีมสำรวจที่จะมาถึงในอีก 75 วันต่อจากนี้ ในวันที่ 25 ผมกลับขึ้นมาจากการตามล่าหาแร่อย่างยาวนาน จนกระทั่งผมสามารถคราฟกระเป๋า อุปกรณ์ยังชีพ ชุดเกราะ อาวุธดาบ Great Sword และธนูจากแร่พิเศษ แต่แล้วผมก็ได้มุ่งหน้าออกเดินทางสำรวจทันที เพื่อทำภารกิจที่ได้มาให้สำเร็จ ผมนั้นได้เดินไปทางฝั่งเนินเขาทะเลทราย ซึ่งอยู่ถัดไปจากเหมืองที่ผมได้ทำการขุดเอาไว้ ระหว่างทางก็ได้ปะทะกับนกยักษ์เคเลนเคนจนสามารถเอาชนะมันได้อย่างง่ายดาย และผมก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งด้วยครับ มันคือไดโนเสาร์เล็บยาวที่โด่งดัง จากภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Dominion สำหรับคนที่ไม่รู้จัก มันคือเทอริซิโดซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชเดินสองขาในกลุ่มเทอโรพอดจากปลายยุคครีเทเชียสโดยความสูง 5 เมตร และความยาว 10 เมตร รวมถึงกรงเล็บที่ยาวและแหลมคมทำให้ไม่มีนักล่าชนิดไหนในยุคกล้าที่จะโจมตีมัน โดยนักบรรพชีวิตวิทยาคาดว่าพวกมันอาจจะใช้กรงเล็บเหล่านี้ในการเกี่ยวพืชจากยอดไม้คล้ายกับสล็อตในปัจจุบันนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทะเลาะกับนกอีกตัวหนึ่งครับ เกือบตายกันเลยทีเดียว โอ้โหเจ๊เกือบตาย ตีแรงจังแต่ทว่าด้วยความที่มันมืดแล้วเนี่ย ผมก็เลยกลับไปย่างเนื้อกินที่แคมป์แล้วก็นอนให้หมดวันที่ 25 ไปก่อน วันที่ 26 ผมตื่นขึ้นมาจัดเตรียมอาวุธให้พร้อม และได้ตัดสินใจมุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันออก จนไปพบกับชายฝั่ง ซึ่งผมนั้นก็ได้ไว้ฆ่าไก่ไปเล็กน้อย เพื่อที่จะเก็บรวบรวมเสบียง และผมก็ได้เดินลัดเลาะไปตามริมฝั่ง จนกระทั่งได้พบกับนกตัวสีขาวที่บินอยู่เหนือผืนน้ำพร้อมด้วยแก๊งไดโนเสาร์ที่อยู่บนเนินดินอีกฝั่งหนึ่ง เอาแหละเข้าสู่โหมดสาระความรู้อีกครั้ง เริ่มจากเจ้านกตัวสีขาวตัวนี้ มีชื่อว่าเชอราโนดอน แม้พวกมันจะมีลักษณะที่คล้ายกับนก แต่แท้จริงแล้วพวกมันคือเทอโรซอร์สัตว์เลื้อยคลานจากยุคอดีตกาลที่วิวัฒนาการตัวเองเคียงคู่มากับไดโนเสาร์ เทอราโนดอนมีชีวิตอยู่ในปลายยุคครีเทเชียสหรือ 86 ล้านปีก่อน พวกมันกินเนื้อเป็นอาหาร โดยจะบินโฉบปลาหรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กที่อยู่ตามชายฝั่งมากินเป็นอาหาร ส่วนแก๊งไดโนเสาร์ที่รวมพลกันอยู่กลางหนองน้ำคือไดโอซอรัส ไดโนเสาร์ออนิโทพอดขนาด 3 เมตร มันมีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิก นิสัยของไดโอซอรัสค่อนข้างที่จะขี้เล่นและกวนส้นตีน โดยมันมักจะแอบมาตื้อผู้คนเล่นๆ แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า ซึ่งบอกเลยว่าหลังๆมานี้เจอมันทีไรนี่โคตรจะน่ารำคาญเลย ซึ่งผมที่เห็นพวกมันอยู่กันเยอะอย่างนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะลองอาวุธใหม่ซะหน่อย ตูมโอ้โหปลิวคุณผู้ชมโอ้โห บอกเลยว่าเละครับ เอาเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะแรงเอามากๆเลยครับสำหรับคันธนูที่ทำจากแร่ทิน บวกกับลูกธนูระเบิด แล้วก็ยังมีลูกศรที่ทำมาจากเหล็ก บอกเลยงานนี้ต่อให้เป็นทีเร็กก็มีจุกแน่นอน แล้วผมนั้นก็ได้ทำการเก็บแก๊งไดโอซอรัสพวกนี้ซะเรียบเลย แอบน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยตรงๆผมเดินต่อไปตามแนวชายฝั่งจนได้เจอกับสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับเต่า เจ้านี่มีชื่อว่าเฮโนดัส แม้ลักษณะโดยรวมจะมีความคล้ายคลึงกับตะพาบในปัจจุบัน แต่พวกมันนั้นจัดอยู่ในสัตว์เลื้อยคลานจำพวกพลาคูดอนซึ่งมีความใกล้ชิดกับพวกเพลซิโอซอร์หรือสัตว์เลื้อยคลานทะเล เพียงแต่ว่ากลุ่มของพลาคูดอนมีชีวิตอยู่ก่อนที่เพลซิโอซอร์จะถือกำเนิดขึ้น โดยเจ้าเฮโนดัสนั้นกินพืชเป็นอาหาร มีชีวิตอยู่ในยุคเพอร์เมียน เมื่อราว 237 ล้านปีก่อนลักษณะเด่นของมันคือกระดองที่เชื่อมติดกับกระดูกสันหลังเพื่อช่วยป้องกันนักล่าที่จะมาล่ามัน แต่กลับกันเท้าของพวกมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอเมื่อขึ้นมาบนบก ดังนั้นพวกมันจึงมักใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำ แต่ผมกลับเห็นพวกมันเดินต้วมเตี้ยมอยู่บนบกอ่ะคุณผู้ชม ไอ้ไรวะนี่ ผมเดินต่อมาจนถึงบริเวณแม่น้ำที่ซึ่งระหว่างทางผมก็แอบโด sugar cane มาด้วยนิดหน่อยกะจะเอาไว้ปลูกเล่นๆนะครับและพอผมเดินผ่านแม่น้ำมาก็พบกับทุ่งหญ้าโล่งครับที่ซึ่งมีไดโนเสาร์และสรรพสัตว์นานาชนิดเลยรวมถึงเจ้าฟอรัสดราคอสเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่วิ่งมาตื้บผมอีกแล้วแต่สุดท้ายมันก็โดนผมกระทืบจนตายเฮือสมน้ำหน้าผมได้เดินขึ้นมายังเนินสูงเพื่อมองทิวทัศน์รอบๆโดยความคิดของผมในตอนนั้นก็คือผมกะจะเอาที่นี่เป็นที่มั่นตามภารกิจที่ได้รับมาซึ่งผมก็ได้ไปเจอกับแคมป์ของนักบรรพชีวินวิทยาคนหนึ่งด้วยครับซึ่งผม spoil ว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนานเลยแต่ด้วยความที่มันมืดแล้วเนี่ยผมก็เลยไปยืมที่นอนของลุงพักผ่อนในคืนนี้ซะก่อน ตื่นเช้ามาวันที่ 27เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าของแคมป์ผู้ใจดีผมก็เลยได้ล้อมรั้วไว้ครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไดโนเสาร์กินคนบุกมาทำอันตรายเขาซึ่งระหว่างนั้นก็มีทะเลาะกับนกเล็กน้อยก่อนที่ในช่วงบ่ายของวันผมก็ได้ล้อมรั้วจนเสร็จและหลังจากนี้เป้าหมายต่อไปก็คือการสร้างแคมป์วิจัยครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเพื่อที่จะใช้ในการก่อสร้างและในคืนนั้นเองผมก็หลับไปพร้อมกับแผนอะไรเจ๋งๆไว้เดี๋ยวจะมาเล่าในวันพรุ่งนี้ละกันวันที่ 28 ผมตื่นขึ้นมาเคลียร์หญ้าบริเวณทางเข้าแคมป์พร้อมกับยืนมองหน้าไดโนเสาร์เล็กน้อยก่อนที่จะวิ่งเจนไปบนภูเขาที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังของแคมป์ซึ่งถ้าจะให้เดาก็คงจะไม่มีใครเดาผิดผมเนี่ยจะสร้างแคมป์วิจัยมันตรงนี้แหละครับอารมณ์ประมาณเป็นห้องทดลองที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเนินเขาซึ่งภาพในหัวตอนนั้นเนี่ยยังคิดอะไรไม่ค่อยออกเอาเป็นว่าไว้ค่อยคิดอีกทีหน้างานแล้วกันซึ่งนอกจากนั้นแล้วถัดไปด้านหลังเนินเขาแห่งนี้ก็ยังเป็นแคมป์อีกแคมป์หนึ่งด้วยครับที่ซึ่งบริเวณด้านหลังของแคมป์มันก็จะเป็นบ่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ่อน้ำมันซึ่งบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมถึงคิดว่าแถวนี้เนี่ยปลอดภัยเอาเป็นว่าไว้รอดูแล้วกันและแล้วแผนการสร้างห้องแลบวิจัยของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นผมเริ่มจากการปรับระดับพื้นด้วยหิน cobblestone ไปก่อนซึ่งความจริงแล้วผมอยากได้เป็นหิน stone ธรรมดาแต่กว่าจะเผามันเสร็จก็เปลืองทรัพยากรอยู่พอสมควรเลยส่วนตัวห้องทดลองนั้นผมอยากให้มันดูมีธีมโบราณแล้วก็ไฮเทคไปในตัวก็เลยคิดจะใช้หิน diorite ในการสร้างซึ่งผมก็ได้นำหินที่มีอยู่อย่างจำกัดมาครับรวมกันเป็น polished diorite แล้วก็มาปูเป็นพื้นไปซะก่อนส่วนผนังผมก็โปะด้วยดินไปก่อนว่าเดี๋ยววัสดุพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำไม่ดิพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปขุดคืนนี้นอนก่อนวันที่ 29 ผมตื่นขึ้นมาสำรวจบริเวณแคมป์เพื่อดูลาดราวรวมๆว่ามันจะเป็นที่ปักหลักของเราได้ไหมซึ่งพอดูไปดูมาแล้วเนี่ยเนินเขาแห่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันครับแต่อย่างที่เห็นแถวนี้นั้นเต็มไปด้วยนกยักษ์กินเนื้อที่พร้อมจะสวบผมได้ตลอดเวลาจนกระทั่งช่วงสายของวันผมก็ได้ลงมือเก็บทรัพยากรที่จำเป็นต่อการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นหินไม้ไม้ไม้แล้วก็ไม้จนค่ำผมก็ถือวิสาสะไปนอนในแคมป์นักขุดฟอสซิลอีกแล้ว <coughs> ไม่ยอมสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งสักทีเป็นอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าลุงแกคนนี้เนี่ยแกใจดีกับเรามากเลยนะครับให้ที่นอนกับเราหลายครั้งแล้วเพื่อเป็นการตอบแทนเนี่ยผมสัญญาว่าลุงจะปลอดภัยแล้วกันแค่นี้แหละวันที่ 30 ผมได้ตัดสินใจเปลี่ยนหลุมขุดฟอสซิลของลุงให้กลายเป็นเหมืองเพื่อหวังจะรวบรวมหินให้มากที่สุดรวมถึงการหาฟอสซิลไปในตัวด้วยแล้วก็เนื่องด้วยซีรีส์ที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยครับมันเน้นเกี่ยวกับบรรพชีวินวิทยาแล้วก็โบราณคดีมันก็เลยหนีไม่พ้นการขุดขุดขุดแล้วก็ขุดครับคุณผู้ชมอ่ะขุดเสร็จแล้วยังวันที่ 31 ผมได้เตรียมตัวเตรียมใจอีกครั้งกับการกลับลงไปในเมืองซึ่งขี้เกียจชิบเป่งเลยโอ้ โคตรเบื่อแต่ก็ต้องไปอยู่ดีครับเพราะผมต้องการหินได้อะไรซึ่งก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับว่าจะต้องการหินหายากไปทำไมแต่ก็ช่างเถอะเอาเป็นว่าสั้นๆแล้วกันในช่วง2วันนี้ผมก็วุ่นวายอยู่กับการลงไปขุดหินครับจนกระทั่งในวันที่33ผมก็อยากกลับแคมป์ขึ้นมาเดินเดินอยู่ดีๆก็อ้าว ชิบหายหลงคุณผู้ชมหลง อ้าวออกมาแค่นี้เองเหรอวะ นั่นแหละไม่หลงละซึ่งในตอนนั้นผมก็เห็นว่าบริเวณหลังแคมป์ที่เราไปตั้งฐานกันถัดจากบ่อสีดำๆก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับไม่รู้หมู่ไหนเหมือนกันนะ เรียกหมู่หนึ่งไปแล้วกันนะเพราะว่ามันเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราและแล้วผมก็ได้ตัดสินใจไปหลุดของที่หมู่บ้านหมู่หนึ่งครับซึ่งก็ได้เป็นพวกอุปกรณ์วิจัยกับของโบราณที่ใช้ตกแต่งมาเล็กน้อยจนผมเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับเอาล่ะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เรายังไม่ได้ไปหลุดของใช่ไหมแป๊บนึง แรดคุณผู้ชมแรดมันโอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แรงเกินแรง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  โคตรแรงคุณผู้ชมโคตรแรงอะไรวะนี่เราใส่ชุดเกราะอยู่นะเว้ย เป็นไรมาคุณผู้ชม อะไร โอ้ เดี๋ยวเราเก็บของเท่าที่เก็บได้มาก่อนคุณผู้ชมกระเป๋าก็เต็มอีกโอ้โห แรดก็แบบ แล้วดูมันยืนจ้องหน้าอยู่แล้ว บันพลือแรดตัวนี้บันพลือโอ้ไม่อยู่คุณผู้ชมเมื่อกี้มันตั้งท่าแล้วมันตั้งท่าแล้ว อะไรวะโดแรดโอ้เป็นแค่แรดอย่าทำร้อยนักเรง มันเป็นพลือที่ ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมอย่าไปยุ่งกับมันเราไปแล้วไม่เอาแล้ว โอ้โหโคตรเถื่อนเลยเจอแรดทีเดียวนี้ก็เกือบตายแล้วถ้าเจอทีเร็กนี่จะเป็นยังไงวะโอ้โหอุ้ยตกคุณผู้ชมแรดโอ้นิ่งไว้มันนิ่งไว้นิ่งไม่นิ่งคุณผู้ชมวิ่งก่อนดีกว่าโอ้โหหาที่หลบก่อนไม่เอาแล้วโอ้เดี๋ยวเจ้าแรดขนยาวปุกปุยที่หาเรื่องผมตัวนี้มีชื่อว่าอิลาสโมเทเรียมมันถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแรดขนยาวโดยมันมีชีวิตอยู่ในทวีปยูเรเชียเมื่อปลายยุคไมโอซีนและเพิ่งจะสูญพันธุ์ไปเมื่อ 30,000 ปีก่อนนี้เองครับจุดเด่นของแรดสกุลนี้คือขนาดนอที่ยาวใหญ่และแข็งโป๊กรวมถึงลำตัวของมันยังเต็มไปด้วยขนที่สามารถป้องกันอุณหภูมิในยุคน้ำแข็งได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมมันถึงมาทำร้ายผมอีกแล้วทั้งๆที่มันเป็นสัตว์กินพืชและผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยเหมือนกับเจ้าสามเขาเมื่อตอนแรกเปียบเลยครับโอ้ย ไอ้ร้อยไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ร้อยจริง ปันปลือปันปลือเอามาหาเรื่องมาทำร้อยทำร้อยทำร้อยอย่าร้อยนักเลงปันปลือนี่ปันปลือปันปลือพวกนี้เอาเข้าไปคุณผู้ชมดูมันโอ้ วันที่ 34 ผมตื่นเช้าเก็บของที่เก็บไปได้ซึ่งที่จริงแล้วอยากจะบอกว่าตัวผมในตอนนั้นลืมว่าแคมป์ของเราเนี่ยมันเดินขึ้นเขาไปนิดเดียวครับแต่ผมกลับเข้าป่าเฉยเลยงงกับตัวเองเหมือนกันสรุปก็คือเข้าไปหลงในป่าคุณผู้ชมหลงขนาดที่ว่าข้ามวันกันเลยทีเดียวเลิกเชื่ออะไรว่าวันนี้วันที่ 35 ผมตื่นขึ้นมาทบทวนสติตัวเองแล้วก็นึกออกว่าแคมป์ของเราเนี่ยมันเดินกลับไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วซึ่งพอกลับมาถึงผมก็จัดเตรียมของที่มีมาวางเป็นโซนต่างๆฝั่งซ้ายเนี่ยในอนาคตผมกะจะกั้นด้วยกระจกเป็นห้องทดลองครับแล้วก็จะมีพวกของใช้จากยุคโบราณประดับไว้นิดหน่อยส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นที่เก็บของแล้วก็ที่นอนชั่วคราวย้ำนะครับว่าชั่วคราวจริงๆก่อนที่ในช่วงสายของวันผมจะกลับไปที่หมู่บ้านหมู่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาของที่ทิ้งเอาไว้ครับ เอาแค่ของจริงๆนะครับคุณผู้ชม เราเจอกันอีกแล้วนะไอ้แรดทำรอยไหนมึงรอยยิงไม้รอยยิงไม้มาเอาสู้ธนูได้ไหมมายิงคุณผู้ชมยิงกันหลังยิง ธนูเหล็กคุณผู้ชมธนูเหล็กยิงตูดเอาเดี้ยงและในตอนกลางคืนของวันนี้ผมก็ได้แวะตีกับ monster เล็กน้อยเพื่อที่จะหาดินปืนจากน้องเขียวและก็เชือกจากแมงมุมหัวคุมครับก่อนที่ผมจะนำพวกโครงกระดูกของสัตว์ที่มีเยอะไปหมดไปเก็บไว้ในกล่องของลุงนักขุดฟอสซิลและหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่แคมป์เพื่อหวังว่าจะนอนให้เต็มอิ่มแต่ก็ดันมีซอมบี้มา jump scare จากด้านหลังเลยนะตกใจกันเลยทีเดียวนั่นแหละครับเมื่อไรผมจะกลับมาโฟกัสกับการสร้างห้องวิจัยให้เสร็จวันเนี้ยวันที่ 36 ผมตื่นเช้ามาหวังว่าจะไปตัดไม้มาเพิ่มแต่พายุก็ดันเข้าอีกโอ้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆเลยน้องบ่าวผมเนี่ยก็เลยกลับมานั่งโง่ๆอยู่ในแคมป์เพราะว่านอนให้ฝนหยุดตกก็ไม่ได้จะออกไปก็มองไม่เห็นกลัวโดนตัวอะไรขย้ำตายซึ่งพูดไม่ทันขาดคำเลยครับผมเนี่ยก็โดนสลามแปลกๆฆ่าตายคาบ้านเฉยเลยฝนไม่ก็ดันตกอีกอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย ไอ้คุยนั่นแหละปลอดภัยสุดๆกว่าจะไปฆ่ามันแล้วก็เก็บของที่เหลือกลับมาได้นี่เล่นเอาหอบแดกกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่เห็นว่าแถวนี้แม่งเถื่อนขนาดไหนผมก็ตัดสินใจคลุมห้องแลบให้มันดูปลอดภัยกว่านี้ครับจนในคืนของวันที่ 36 ผมก็นำหินที่ขุดมาเนี่ยไปแปะไว้ที่ผนังห้องจนห้องแลบของเราเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเช้าวันที่ 37 ผมตื่นขึ้นมาก็พบว่าหลังห้องแลบของเรามันมีสลามสีดำมาเกิดอีกแล้วผมก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าสลามพวกนี้น่าจะ spawn ขึ้นจากบ่อโคลนสีดำอันนั้นซึ่งผมก็ได้ไปฆ่าพวกมันครับจนพวกมันเนี่ย drop เป็นหยดเมือกสีดำแปลกๆซึ่งผมเคยศึกษามาว่าไอ้เมือกของสลามพวกนี้รวมไปจนถึงของเหลวสีดำในบ่อสามารถที่จะนำมา craft เป็นวัตถุดิบในการคืนชีพไดโนเสาร์ได้ด้วยครับซึ่งผมก็ได้ไปตักเก็บมาจำนวนหนึ่งด้วยก่อนที่ผมนั้นจะลงมือกลับไปโฟกัสกับการเก็บรวบรวมทรัพยากรแต่จู่ๆผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ไดโนเสาร์ที่อยู่แถวบ้านให้เป็นประโยชน์ได้เราก็อาจจะหาทรัพยากรได้มากยิ่งขึ้นซึ่งเท่าที่รู้มานะครับตอนนี้คือไดโนเสาร์บางตัวเนี่ยสามารถที่จะพังบล็อกได้ผมก็เลยการจะใช้พวกนี้ในการพังต้นไม้แล้วก็ขุดหินให้กับเราแทนครับฟังดูเป็นแผนที่น่าสนใจใช้ได้เลยทีเดียวซึ่งผมก็ได้ทดลอง craft อุปกรณ์ในการ tame ไดโนเสาร์และก็นำไปทดลองกับเจ้าไดโนเสาร์กินพืชที่มีชื่อว่าพาราซอโรโลฟัสซึ่งผลสรุปก็คือเราสามารถที่จะขี่มันได้ครับและเรายังสามารถใช้มันในการฟาร์มดินหินและไม้ได้อีกด้วยโอ้พระเจ้ามันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆผมนี่โคตร genius เลย200 IQ อ่ะน้องๆและนอกจากนั้นแล้วไดโนเสาร์ที่เรา tame เอาไว้ผมมันยังช่วยต่อสู้กับสัตว์ที่มาทำร้ายเราเหมือนกับสุนัขได้อีกด้วยแหละครับคุณผู้ชม
ตบมาเลยตบมาเลยตาย คุณผู้ชมโคตรตึงดูดิ เรามีไดโนเสาร์เป็นพวกแล้วตอนนี้แล้วดูมันขุดหินขุดดินให้เราด้วยคุณผู้ชมแล้วมันก็ มันนอนโอเคมันนอนเราทิ้งมันไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปนอนด้วยโอเคคุณผู้ชมเจอกันพรุ่งนี้
วันที่ 38 หลังจากที่เมื่อวานเห็นว่าผมสามารถใช้ประโยชน์จากไดโนเสาร์เหล่านี้ในการหาทรัพยากรได้อย่างดีเยี่ยม ผมเนี่ยก็อยากจะจับพวกนี้ไว้หลายๆตัวเลยครับ แต่พอผมเทียมไดโนเสาร์มาอีกตัวหนึ่งก็พบว่ามันไม่สามารถทำลายบล็อกได้ครับ งงเลย และทำไมตัวแรกมันถึงทำลายบล็อกได้วะ เอาเป็นว่าตัวแรกที่จับเอาไว้ได้เนี่ยก็ถือเป็นโชคดีแล้วกันนะครับ ที่มันสามารถช่วยในการฟาร์มของได้ ซึ่งผมก็ลองจับทั้ง3เขาแล้วก็กวางครับ แต่ขี่เล่นๆได้ไม่ทันไร ผมก็โดนไอ้3เขาอีกตัวเนี่ยควิดจนเกือบตาย เอาเป็นว่าพอก่อนแล้วกันครับ กับการจับไดโนเสาร์มาขี่เล่นอ๋อแล้วผมก็ได้ไปเจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งด้วยครับ มันติดอยู่ในรูข้างบ้าน ดูความใจดีมีเมตตาของผม ผมจึงได้ช่วยให้มันออกจากรูแบบถาวร ซึ่งในคืนนี้ผมก็ได้ต่อเติมห้องส่วนที่เหลือจนหินเนี่ยหมด ออกไปไฟกับแม่มด แล้วก็นอนในบ้านของนักขุดฟอสซิล อีกแล้ว วันที่ 39 ผมก็ยังคงไม่เลิกเล่นจับไดโนเสาร์สักที ครั้งนี้ผมจับไดโนเสาร์กินเนื้อได้ตัวหนึ่งครับ มันเนี่ยช่วยผมล่าหมูด้วยนะจะบอกให้ เฮ้ย เสียเวลาเว้ย ไปทำภารกิจต่อได้แล้ว ซึ่งไม่นานหลังจากที่ปฏิญาณตนว่าจะไม่ทะเลถลายอีกแล้ว ผมก็ต้องมาปวดกระบาลอีกครั้งกับเหตุการณ์เกมบั๊กโอเคกลับมาแล้วในวันที่ 40 ผมครับกระจกที่ทนทานเป็นพิเศษ มากั้นระหว่างห้องแลบที่ใช้ในการวิจัยออกจากที่ซุกหัวนอนของผม และผมก็สัญญาว่าจะทำให้มันสวยกว่านี้ จริงๆนะสัญญาซึ่งผมก็ได้ใช้เวลาทั้งวันไปกับการสร้างห้องแลบแห่งนี้ครับ และแล้วในที่สุด วู้เสร็จสักทีภูมิใจในตัวเองว่ะกว่าจะทำเสร็จ ล่อไปจะ50 วันแล้ว
เหลือแค่บ้านเหลือแค่บ้านห้องแลบเราเสร็จแล้วคุณผู้ชมห้องแลบเราเสร็จแล้วคุณผู้ชมผมลืมเฮ้ยโอ้โห ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอุตส่าห์สร้างอุตส่าห์สร้างโอ้โหสร้างตั้งนานโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมาแต่ไหนนี่มันมาแต่ไหนคุณผู้ชมอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาคุณผู้ชมโอ้ตกใจหมดเลยหันไปปุ๊บยืนเขียวแป๋งอยู่โอ้โห
แล้วผมก็ได้ปลูกข้าว แล้วก็ทำหนังสือของ mod Fossil and Archaeology ด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเจ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำเป็นเลย ถ้าหากเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์โบราณ เราก็ต้องรู้เรื่องราวของพวกมันครับ ไม่อย่างนั้นเราจะโดนยำขี้แตกขี้แตนเหมือนในช่วงแรกๆ ด้วยความสามารถของหนังสือวิจัยนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะดูข้อมูลของไดโนเสาร์หรือว่าข้อมูลของสัตว์ตัวนั้นๆได้ครับ โดยสัตว์ทุกชนิดใน mod นี้ก็จะมีสถานะอารมณ์แล้วก็ค่าความหิว ถ้าเกิดว่าค่าความหิวลดจนเหลือศูนย์พวกมันก็จะอารมณ์ไม่ดีครับ และก็จะหันมาทำร้ายเราแทน ไม่ว่าพวกมันจะกินพืชหรือว่ากินเนื้อก็ตาม พูดง่ายๆก็คือสาเหตุที่สัตว์กินพืชมักจะมาทำร้ายผมก่อนหน้านี้ ก็เพราะว่าพวกมันหิวนั่นเองครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีไอ้คู่มือนี้ในการส่องดูอารมณ์ของมันครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันกำลังอารมณ์เสียอยู่นั่นเอง จนกระทั่งในคืนของวันนี้ห้องแลบของเราก็พร้อมใช้งานครับสำหรับในการสกัด DNA เพื่อใช้ในการคืนชีพสัตว์โลกล้านปีให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง วันที่ 41 ผมตื่นเช้ามาทะเลาะกับเปรตหน้าบ้าน แล้วก็เดินดุ่มๆไปที่หมู่บ้านหมู่หนึ่งเพื่อที่จะขโมยของ รวมถึงตอนนี้ผมต้องการที่จะหาวัวมาจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะนำนมวัวมาเป็นส่วนผสมของไบโอกูซึ่งไอ้เจ้าไบโอกูนี้นั้นมีไว้เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อนในหลอดแก้วนั่นเอง จะอธิบายยังไงดีวะ นึกถึงไข่ไก่อะคุณผู้ชม เปรียบเสมือนตัวอ่อนเป็นไข่ขาว ไบโอกูมันก็จะเหมือนกับไข่แดงนั่นแหละ เอาเป็นว่าใคร get ก็ยินดีด้วย ส่วนคนที่งงนี่ก็งงต่อไปแล้วกัน คุณผู้ชมจำไอ้เครื่องสีเขียวๆที่บ้านได้ไหมครับ ไอ้นั่นแหละที่จะทำให้เรานั้นสามารถสร้างสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ได้ รวมถึงพืชโบราณเองก็เหมือนกันครับ และทีนี้คุณผู้ชม It's time to Jurassic Park โดยระหว่างทางกลับผมก็เผอิญพบกับน้องตัวหนึ่งด้วยครับบอกเลยว่าน้องเนี่ยโคตรจะน่ารักเลยซึ่งเห็นครั้งแรกผมก็อยากจะเอาน้องมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเลยครับและผมก็ได้ทำการเทมน้องด้วยฟางที่เอามาใช้ในการลากวัวแล้วก็พาน้องกลับไปเลี้ยงไว้ในห้องแลบซึ่งระหว่างที่เลี้ยงน้องเนี่ยผมก็ได้ทำการศึกษาการกินอาหารแล้วก็วิธีควบคุมไดโนเสาร์ไปในตัวด้วยครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งน้องให้นั่งได้เหมือนกับสุนัขเลยโดยใช้เพียงแค่ไม้สติ๊กและพอกลับมาถึงบ้านผมก็ได้เอาวัวไปใส่ไว้ในคอกแต่นึกขึ้นได้ผมยังไม่มีไก่นี่หว่าและนี่ก็จะค่ำแล้วผมก็เลยเอาน้องของเราเนี่ยกลับไปไว้ในห้องก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับน้องตัวนี้ละกันนะครับน้องมีชื่อว่าเอดาโฟซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานกินพืชที่มีชีวิตอยู่ในยุคเพอร์เมียนเมื่อราว 250 ล้านปีก่อนจุดเด่นของน้องนั่นก็คือแผงหลังที่ตั้งตระหง่านคล้ายกับสไปโนซอรัสโดยคาดกันว่าแผงหลังดังกล่าวมีประโยชน์ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายซึ่งจากข้อมูลในหนังสือที่ผมมีอยู่มันบอกว่าน้องนั้นจะหากินในช่วงตอนกลางวันโดยจะกินเป็นพืชทุกชนิดตั้งแต่ potato ไปจนถึงบักพร้าวกันเลยทีเดียวไม่รู้มันกินท่อมได้ไหมเอาเป็นว่าเราจะขอตั้งชื่อน้องว่าเย็นตาโฟแล้วกันวันที่ 42 ผมตื่นแต่เช้าเพื่อออกเดินทางตามหาไก่เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงแล้วก็ใช้ไข่ของมันมาเป็นส่วนผสมในการคืนชีพสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วคือผมตามหาไก่มันก็ได้ไก่จริงๆเว้ยคุณผู้ชมและไม่ใช่ไก่ธรรมดานะไก่ตัวบักเอกซะด้วยและด้วยความที่ผมเนี่ยหาไก่ไม่เจอก็เลยเปลี่ยนแผนมาเป็นขุดทรายเพื่อที่จะนำไปเผาเป็นกระจกเพื่อทำบ้านให้กับน้องเย็นตาโฟครับแต่ระหว่างที่กำลังขุดทรายอยู่ดีๆผมก็โดนสามเขาตัวหนึ่งเนี่ยขวิดตายครับไอ้อีกแล้วนายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจักตีดิวันที่ 43 ผมได้ใช้เวลาทั้งวันไปกับการสร้างบ้านให้กับเจ้าเย็นตาโฟซึ่งก็ได้ตั้งไว้ข้างๆกับห้องแลบของผมนี่แหละครับจะได้ให้อารมณ์เหมือนกับนักวิจัยในจูราสสิกพาร์คมากยิ่งขึ้นมีทั้งน้ำตกแล้วก็พืชพันธุ์นานาชนิดเลยขนาดที่ว่าผมเนี่ยตั้งใจทำมากกว่าบ้านตัวเองซะอีกพูดถึงบ้านแล้วก็วันที่ 40 กว่าแล้วยังไม่มีเป็นของตัวเองเลยมีแต่ห้องแลบกากๆห้องหนึ่งอ้อแล้วผมก็ได้ทำเครื่องให้อาหารให้กับน้องด้วยนะครับก่อนที่ผมจะมารู้ภายหลังว่าไอ้เครื่องเชี่ยเนี่ยมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้อาหารไม่ยอมออก
นี่คุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้าในภูเขาเนี่ยแน่เดินเข้าไปก็จะเข้าไปในกรงของเจ้าเย็นตาโฟ ปึ๊บวางประตูคุณผู้ชมมีปุ่มไม้มีปุ่มอยู่วันหนึ่งพอดีนี่ จึ๊บคุณผู้ชมสวยโลนเลยนี่ ข้างในก็จะมีเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเอาไว้กระโดดขึ้นนะขี้เกียจทำเอาไว้ทำพรุ่งนี้คุณผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเท่าที่เราทำได้ด้วยกัน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำใช่ไหมคุณผู้ชมส่วน นอกเหนือจากนี้นะเราก็จะ พาน้องเนี่ยมาอยู่ในกรงเอ้ยในบ้าน และเราก็จะ ทำการศึกษาวิธีการเลี้ยงไดโนเสาร์โอเคนอนก่อนคุณผู้ชม
และแล้วในวันที่ 44 ก็ได้นำเจ้าเย็นตาโฟไปปล่อยไว้ในบ้านหลังใหม่ที่ผมนั้นตั้งใจทำให้มันอย่างดีเลยถึงแม้ว่าตอนหลังผมจะรู้ว่าน้องเนี่ยไม่ชอบน้ำแต่ชอบแสงแดดครับไว้ค่อยมาแก้แล้วกันเดี๋ยวหาไก่ก่อนโอ้เจอแล้ว ขี้เกียจทำคอกเพิ่มว่ะเราอยู่กับวัวก่อนแล้วกันนะลูกนะ วันที่ 44 ผมได้เอาน้ำในกรงของเจ้าเย็นตาโฟออก แล้วก็มีแผนว่าจะนำพืชที่น้องชอบกินมาปลูกไว้ในกรงด้วยซึ่งในความที่ส่วนใหญ่น้องเขากินเป็นพวกพืชโบราณ ผมก็เลยตัดสินใจใช้เครื่องสีเขียวๆนั่นในการคืนชีพพืชมาหนึ่งชนิด เริ่มจากเฟิร์นโบราณครับ แต่หลังจากที่สกัดได้มาเป็นสปอร์ของเฟิร์นแล้ว ผมก็มาเจอกับปัญหาอีกอย่าง ก็คือผมไม่รู้ว่าจะปลูกมันยังไงนี่สิครับ จนสุดท้ายผมก็ล้มเลิกความตั้งใจ แล้วก็เดินทางไปที่หลุมขุดฟอสซิล หวังว่าจะไปขุดพืชมาให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ค่อยมาศึกษาว่าพืชชนิดไหนมันปลูกยังไงบ้าง แต่แล้วครับสิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้น
ลุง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 ช่วยหน่อยช่วยลุงเฮ้ยไอ้ไรนี่ไอ้บ่าวนี่โอ้โอ้โอ้